มาแล้วครับพรีวิวพร้อมฟันธงโคปาอเมริกา 2024 ครับซึ่งจะเตะกันในวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายนนี้ครับรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A ครับอาร์เจนตินาพบแคนาดาครับเตะก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยครับซึ่งจะเตะกันในเวลา 7 โมงเช้าครับโอ้โห สะใจครับสมใจคนที่ตื่นเช้าๆครับจะได้มาดูอาร์เจนตินาคู่เปิดหัวอาจจะไม่ถูกใจคนที่ดูฟุตบอลยูโรเสร็จและต้องตื่นมาดูอาร์เจนตินาฟุตบอลโคปาอเมริกาอีกโอ้โหอาจจะขัดใจจุดนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปกันอย่างเร็วๆเลยครับเราไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดทั้ง2ทีมครับอาร์เจนตินากับแคนาดาครับโอ้โหเรามาดูกันที่สถิติครับโอ้โหอาร์เจนตินาขึ้นมาครับเขียวขจีครับ5นัดหลังสุดยังไม่ทันแพ้ใครเลยครับถ้าจะว่าไปครับตั้งแต่นัดที่อาร์เจนตินาครับแพ้ซาอุดิอาระเบียครับหลังจากนั้นครับเขาแทบจะไม่แพ้ใครเลยครับถ้าไม่นับ เกมที่แพ้อุรุกวัยในนัดนั้นครับหลังจากนั้นครับอาร์เจนตินาก็แพ้ไม่เป็นหลังจากนั้นมาเลยเรามาดู5นัดหลังสุดของแคนาดาครับชนะ2แพ้2เสมอ1ครับ ไปเสมอกับฝรั่งเศสครับและไปแพ้4-0ให้เนเธอร์แลนด์ครับโอ้โหครับสถิติเรียกได้ว่าต่างกันอย่างชัดเจนครับสำหรับอาร์เจนตินากับแคนาดาครับเราไม่ต้องพูดเยอะครับเราไปดูขุมกำลังนักเตะครับโอ้โหของอาร์เจนตินานี้ สุดครับเด็ดทุกตัวแจ่มทุกตัวและก็ที่สำคัญครับ เกมลุกนี่เมสซี่ที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ครับสำหรับเมสซี่ส่วนกองกลางครับก็หายห่วงครับอยู่ในตัวท็อปทั้งนั้นเลยสำหรับอาร์เจนตินามีให้เลือกใช้ หลายคนครับหลายทีมดังที่อยู่ในยุโรปที่อาร์เจนตินานั้นไปค้าแข่งด้วยชื่อเสียงเรียงนามของอาร์เจนตินานั้นครับโอ้ผู้เล่นชุดนี้ครบเครื่องครับ เพราะว่าผ่านการเล่นด้วยกันมาเยอะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกไม่ว่าจะเป็นโคปาแชมป์ล่าสุดไม่ว่าจะเป็นเยอะครับ story เรื่องราวหลายๆเรื่องครับรวมทั้งการสามัคคีในชุดนี้ถือว่าดีเยี่ยมเป็นอย่างมากครับขุมกำลังของทางฝั่งแคนาดาครับตัวชูโรงก็จะมีอัลฟอนโซเดวีครับโอ้อัลฟอนโซเดวีเชื่อว่าทุกคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ ของบาเยิร์นมิวนิกครับตัวนี้เด็ดเร็วจรวดทางเรียบครับอัลฟอนโซเดวีแล้วก็มีกองหน้าครับ โจนาธานเดวิดครับ
แผนการเล่นของอาร์เจนตินาครับก็น่าจะมาในระบบ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูมาร์ติเนสครับหลัง 4 ตัวครับโมลิน่าโอตาเมนดี้มาร์ติเนสแล้วก็กอนซาเลสครับแล้วก็กลาง 4 ตัวครับกาโบนี่ เอนโซ เฟร์นันเดสครับแม็กอลิสเตอร์โลเซลโซและหน้า 2 ตัวครับเมสซี่และมาร์ติเนสครับ
ส่วนแผนการเล่นนี่ครับก็เอามาจากนัดล่าสุดเลยครับที่อุ่นเครื่องชนะกัวตามาลาครับ4-1โอ้โหถ้ายังไม่ work หรือยังไงอาจจะมีการเปลี่ยนตัวครับอาจจะส่งดิมาเรียมีให้เลือกหลายตัวครับดิมาเรีย กานาโซ ปาราเดส เดอะพอครับโอ้หลายคนครับมีให้เลือกใช้มากมาย เลือกใช้กันได้เลยครับสำหรับอาร์เจนตินาสำหรับความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับอาร์เจนตินาน่าจะเอาชนะได้ครับคงไม่เป็นงานยากอะไรของทางฝั่งอาร์เจนตินาอยู่แล้วเพราะว่าเมสซี่นั้นสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ตลอดเวลาครับและสกอร์ ที่คาดจะเป็น น่าจะเป็นของทางฝั่งอาร์เจนตินาครับน่าจะอยู่ที่2-0ครับสำหรับคลิปพรีวิวครับก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ครับคอมเมนต์และเข้ามาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ